ภาคแรกเป็นศัตรูกัน มาภาคนี้เป็นคู่หู buddy กันซะอย่างนั้น
Aquaman and the Lost Kingdom.
สวัสดีครับเพื่อนๆผมน้องเศกนะครับหลังจากที่ผมดู Aquaman ภาค 2 เรื่องนี้จบเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบภาคแรกมากกว่านะผมมีความรู้สึกว่าภาคแรกเนี่ยมันว้าวและมันก็อลังการยิ่งใหญ่มากกว่านี้แต่ผมก็เข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องราวต่อจากภาคแรกตรงนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรซึ่งพอมันมีภาค 2 ออกมาเนี่ยมันก็ทำให้คนรีวิวได้ง่ายขึ้นครับเพราะว่ามันมีข้อเปรียบเทียบไงจากภาคแรกใช่ไหมเราสามารถอิงจากภาคแรกได้ว่าเฮ้ยภาคเนี้ยมันดีกว่าภาคแรกหรือว่ามันด้อยกว่าภาคแรกกันแน่ซึ่งผมมองว่าความว้าวความอลังการนะฮะผมมองว่ามันสู้ภาคแรกไม่ได้แต่ว่าหนังมันก็ยังคงสนุกยังคงให้ความบันเทิงได้ดีเหมือนเดิมถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ว้าวไม่ตื่นเต้นไม่ตระการตาไม่อลังการยิ่งใหญ่เหมือนภาคแรกก็ตาม เรื่องราวของภาค 2 อาณาจักรสาบสูญเนี่ยเพื่อนๆที่ได้ดูตัวอย่างกันมาเนาะก็คงจะเดาได้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันน่าจะไปยังไงก็คืออาเธอร์ได้เป็น king หรือกษัตริย์แห่งแอตแลนติสถูกไหมฮะก็แต่งงานกับเมล่าแล้วก็มีลูกชาย1คนตามตัวอย่างเลยแล้วทีนี้แบล็กแมนต้าที่ยังไม่ตายเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหาทางล้างแค้น Aquaman ให้ได้แต่เผอิญว่าวันดีคืนดีแบล็กแมนต้าหรือไอ้เดวิดเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ชื่อของแบล็กแมนต้าเนี่ยผมก็เพิ่งรู้จากภาค2นะว่าเขาชื่อเดวิดก็เพิ่งรู้เหมือนกันแบล็กแมนต้าเนี่ยเขาเผอิญไปเจอกับอาณาจักรสาบสูญครับแล้วก็ดันไปเจอกับตรีศูนย์ดำเข้าแล้วก็ส่งผลทำให้เขาได้พลังฟื้นคืนมาแล้วก็ได้มาเจอกับ Aquaman แล้วก็ได้ต่อสู้กันในภาคนี้อีกครั้งนี่คือเรื่องราวคร่าวๆประมาณนี้และถามว่าอ้าวแล้วไอ้คิงออมมันถูกจับอยู่ในคุกไม่ใช่เหรอครับน้องเศกแล้วมันมาได้ยังไงครับก็พี่ชายไงพี่ชายอาร์เธอร์เคอร์รี่เนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากคิงออมเพราะว่าคิงออมเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวที่รู้ว่าแบล็กแมนต้าเนี่ยมันหนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนก็เลยไปแหกคุกช่วยน้องออกมา ก็เลยได้แบบเนาะจากศัตรูอยู่ดีๆก็เลยกลายมาเป็น buddy กันซะอย่างนั้นก็อย่างที่บอกครับภาคแรกเนี่ยเป็นศัตรูกันสู้กันแทบเป็นแทบตายมาภาคนี้เป็น buddy กันเฉยเลย น่าเสียดายนะที่เนาะเราหลายคนก็คงจะรู้ๆกันอยู่ว่า Aquaman ภาคนี้เนี่ยคงไม่ได้ไปต่อแล้วน่าเสียดายมากตอนที่ผมเข้ามาในโรงเนี่ยผมคิดอยู่ในใจนะว่าแบทแมนกูอยู่ไหน <laughs> พี่เบนกูอยู่ไหนเนาะเมื่อนานมาแล้วครับเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่ทราบนะว่าก่อนหน้าที่หนัง Aquaman ภาค 2 จะเข้าฉายเนี่ยมีข่าวออกมาว่าเบน เอฟเฟกหรือแบทแมนของเราจะมารับบทในหนังเรื่องนี้ด้วยเป็นแบทแมนด้วยแต่สุดท้ายก็ถูกตัดออกครับเพื่อนๆเนื่องจากปัญหาหลายๆอย่างนะตั้งแต่เจมส์กันเข้ามาคุมบังเหียนเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างก็อย่างที่บอกครับหนังดีที่ไม่ได้ไปต่อน่าเสียดายจริงๆฮะ Aquaman ภาคนี้ หนังยังคงให้ความบันเทิงความสนุกตื่นเต้นกับผู้ชมอยู่ครับภาพสวยเล่าเรื่องก็โอเคพอใช้ได้แต่ช่วงแรกๆเนี่ยแอบเหนื่อยอยู่นิดนึงช่วงแรกๆเนี่ยผมให้ภาค1ชนะนะการเล่าเรื่องนะแต่ว่าพอมาถึงกลางเรื่องแล้วก็ไปองค์3เนี่ยโอเคผมถือว่าเข้มข้นถึงใจอยู่ครับอันนี้พูดถึงภาค2นะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยการเล่าเรื่องเนี่ยผมมองว่ายังสู้ภาคแรกไม่ได้มาภาคนี้เนี่ยหนังมันจะออกโทน dark dark หน่อยๆครับแต่มันก็ยังมีความตลกปกฮาของตัวพระเอกเนี่ยคอยมาตัดความ dark อยู่บ้างนะซึ่งผมรู้สึกว่า Aquaman หรือเจสันภาคเนี่ยเขาจะฮาไปหน่อยฮะ อารมณ์แบบมึงไม่ใช่ Aquaman เลยว่ะคือ มันไม่ใช่ Aquaman ที่เวอร์ชัน dark จาก Justice League เอยจาก Aquaman ภาคแรกเอยอ่ะมาภาคนี้มึงปล่อยความบ้ามากเลยครับเจสันนะฮะผมคิดไปถึงหนังไอ้ Fast อะดันเต้อะมึงไปติด character ดันเต้จาก Fast มาหรือเปล่าผมว่าน่าจะมีส่วนนะเพราะว่าเจสันโมโมอาเนี่ยเขาก็ character จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วไงอยู่ดีๆก็ร้อง <laughs> ฮ่าฮ่าอยู่ดีๆก็ร้องฮ่าฮ่า อะไรเงี้ยคือมาภาคเนี้ยจัดเต็มจริงๆครับเจสันโมโมอาพูดไปก็ขายขำไปนะในช่วงแรกๆนะนี่แอบคิดในใจนี่มึงติด character ดันเต้มาเปล่าวะเนี่ยเอาก็แง่แหละน้องเศกมันภาคสุดท้ายแล้วไงก็ขอให้กูได้ปลดปล่อยหน่อยอะไรแบบเนี้ย ไหนๆกูก็จะได้ไปรับบทดันเต้แบบเต็มตัวแล้ว part 2ไงFast X อะ Fast X กูจะไปเล่นดันเต้แบบเต็มตัวแล้วก็ให้กูได้ปลดปล่อยหน่อยบอกทิ้งท้าย DCEU หน่อยอะไรเงี้ย <laughs> อะตามนั้นครับพี่ชายแต่ผมก็เนาะเสียดายเหมือนกันครับที่ไม่ได้ไปต่อแต่ก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจได้ครับตรงนี้ ภาคนี้หนังมันจะมีความ dark ความฮาเพิ่มมากขึ้นจากภาคแรกแต่ว่าใน scene ของอารมณ์ scene ดราม่า scene เล่นกับความรู้สึกอะไรแบบเนี้ยมันจะเล่นกับความรักก็จริงครับแต่ว่ามันจะเป็นความรักแบบครอบครัวความรักระหว่างพี่กับน้องระหว่างอาเธอร์กับออมนะฮะภาคแรกเนี่ยมันจะเป็นความรักแบบหนุ่มสาวใช่ไหมระหว่างอาเธอร์กับเมรามาภาคนี้ก็นะพี่ชายกับน้องชายตัดกันไม่ขาดครับเพื่อนๆสายเลือดถึงจะเกลียดกันแค่ไหนจะซังกันแค่ไหนสุดท้ายก็เป็นพี่กับน้องกันอยู่วันยังค่ำก็ช่วยเหลือกันอยู่วันยังค่ำนะครับซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นเลย ผมชอบนะวิธีการนำเสนอวิธีการเดินเรื่องเล่าเรื่องแบบเนี้ยในแนวเนี้ยการเดินเรื่องเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนภาคแรกเลยผมยังคงชอบการเล่าเรื่องหรือการนำเสนอของ Aquaman ภาค 2 อยู่ถึงแม้มันจะไม่ว้าวเหมือนภาคแรกก็ตามเพราะว่าภาคแรกเนี่ยที่สเกลมันใหญ่เนี่ยมันเป็นสงครามแบบมันยิ่งใหญ่กว่านี้แต่ พอมาภาคนี้ก็เข้าใจได้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับแค้นส่วนตัวที่ไอ้แบล็กแมนต้ามันยังคงคุ้นแค้นอยู่อะเอางี้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากแบล็กแมนต้าหาทางล้างแค้น Aquaman ทั้งสิ้น แต่ว่ามันเผอิญไปเจอกับดินแดนสาบสูญไง แล้วก็ไปเจอกับตรีศูนย์ดำเข้ามันก็เลยถูกครอบงำโดยคอเด็กซ์ถามว่าคอเด็กซ์คือใครคอเด็กซ์เนี่ยคือน้องชายของแอตแลนครับคิงแอตแลนน่ะในสมัยนั้นเนี่ยคิงแอตแลนเนี่ยเขาได้สาปน้องชายของตนเอาไว้ กลายเป็นอาณาจักรที่สาบสูญไปนะตรงนี้เพื่อนๆไปดูเองกันแล้วกันนะผมเล่าเกริ่นๆประมาณนี้ ซึ่งตัวหนังก็จะเล่าที่ไปที่มาของไอ้ตัวปีศาจตัวนี้ด้วยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ผู้ครอบครองตรีศูนย์ดำที่มันมาครอบงำแบล็กแมนต้านะฮะมันก็บอกแบล็กแมนต้าว่าแบล็กแมนต้าเนี่ยจะได้แก้แค้นด้วยแก้แค้นให้พ่อแล้วก็จะได้พลังอำนาจ มันก็โน้มน้าวให้แบล็กแมนต้าเนี่ยไปปลดปล่อยมัน แต่สุดท้ายก็หนังตามสูตรเลยครับเพื่อนๆสุดท้ายธรรมะก็ย่อมชนะอาธรรมอยู่แล้วเนาะเป็นหนังตามสูตรอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกเสียดายจังเลยในจักรวาลเนาะเป็นการบอกลาครั้งสุดท้ายแล้วกันนะเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันก็เป็นหนังเรื่องสุดท้ายของ DCEU แล้วนะครับส่วน End Credit เนี่ยมันมีอยู่ครับเพื่อนๆมันมีอยู่ตัวหนึ่งแต่มันเป็น End Credit ที่โอ้ยแค่นี้ก็ใส่มาเนาะอะไรแบบเนี้ยคือไม่ดูก็ได้อะคือหนังจบปุ๊บคือคุณลุกออกจากโรงได้เลยนะแต่ถ้าคุณจะดูก็ได้รอไม่นานนะฮะแป๊บเดียวก็แก๊กๆใส่เข้ามาอย่างนั้นอะเอาก็แง่แหละก็หนังมันไม่ได้ไปต่อแล้วไงแล้วมึงจะใส่ end credit มาให้เป็นความหวังเพื่ออะไรอะถูกไหมแต่เพื่อนๆตรงนี้เพื่อนๆจะดูก็ดูได้เนาะตรงนี้ขอไม่ spoil แล้วกัน end credit แต่ว่ามีอยู่ตัวหนึ่งรอไม่นานนะฮะดูจบก็ <laughs> กูไม่รู้จะยืนรอทำไมอะไรเงี้ย อาจจะไม่ยิ่งใหญ่เท่าภาคแรกแต่ก็ว้าวอยู่หลายฉากเหมือนกันฉากต่อสู้เนี่ยถือว่าทำได้ดีครับเพื่อนๆมันใช้ได้เลยเหมือนในตัวอย่างเลยไอ้ช่วงเดี่ยวตีศูนย์กันน่ะกับไอ้แบล็กแมนต้าเนี่ยโอ้โหโคตรมันเลยนะสนุกตื่นเต้นเร้าใจตลกปกฮาไอ้เรื่องตลกเนี่ยเพราะไอ้ตัวพระเอกเลยเพราะอาเธอร์เลยพาตลกนะผมถึงบอกไงเฮ้ยวิญญาณดันเต้เข้าสิงหรือเปล่าวะอาเธอร์ ไอ้ร้องยาฮูอะไรเงี้ยเนาะเยอะเกินพี่นะพี่เป็นราชานะพี่ก็วางมาให้มันแบบขึมๆเหมือนตอนที่พี่แสดง Justice League ไม่ได้เหรอพี่วางมาเท่ๆขึมๆอะไรเงี้ยยกเหล้าซดกระดกแล้วก็ทิ้งแบบนะคลื่นก็ซัดเข้ามาแบบเนี้ยหายไปไหนหมดครับพี่ อาเธอร์เปลี่ยนไปกลายไปเป็นดันเต้สมองเป็ดซะแล้วเฮ้ยมันเปลี่ยนไปได้เนี่ยอาเธอร์ เห็นไหมล่ะเล่นซะเยอะเลยลืมละถึงไหนแล้วปะถึงอาเธอร์ใช่ปะตลกภาพสวยเมราก็สวยเฮ้ยเมล่าก็ออกมาหลายฉากอยู่นะเฮ้ยเห็นข่าวลือลบๆของเธอแบบนั้นเนี่ยเธอก็เฮ้ยสวยอยู่นะโอ้โห ออกมาแต่ละฉากนี่ก็ทำให้หวั่นไหวทุกครั้งเลยทั้งขาวทั้ง นะสวยครับสวยเมล่ายังคงสวยสง่าเหมือนเดิมนะออกมาหลายฉากอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ข้อเสียครับข้อเสียที่ผมมองว่าแค่เนี้ยก็คือตัวโกงครับหรือตัวร้ายตายง่ายโพดโดนจัดการง่ายโพดบทจะจัดการได้ก็จัดการได้แป๊บเดียวไอ้แบล็กแมนต้าพอไม่มีชุด power suit พอไม่มีตรีศูนย์ดำก็โดนอาเธอร์ขยี้แค่หมัดเดียวจอดส่วนไอ้คอเด็กซ์หรือไอ้เนี่ยไอ้ปีศาจผีเนี่ยก็ตายแค่แป๊บเดียวครับโดนอาเธอร์เคลี้ยงตรีศูนย์ใส่ตายจ้อยออกมาแป๊บเดียวเนี่ยข้อเสียคือใจจริงเนี่ยตอนที่มันเดี่ยวกับแบล็กแมนต้าเสร็จใช่ปะผมอยากให้มันใส่เดี่ยวกับไอ้คอเด็กซ์เนี่ยอีกครั้งหนึ่งอ่ะเป็นฉาก final ก่อนจบอย่างเงี้ยเป็นฉากบอกลาจักรวาล DCEU หน่อยเอาให้มันอลังการอลังการหน่อยแต่นี่เอ้าออกมาแป๊บเดียวอาเธอร์โยนตรีศูนย์ใส่ตุ้มตายคำสาปถูกลบล้างแล้วจ้ะแค่เนี้ยโอ้ยน่ะตรงเนี้ยผิดหวังแอบผิดหวังเล็กๆแบทแมนก็ไม่ได้เห็นวันเดอร์วูแมนก็ไม่ได้เห็นเนาะฉาก final แบบจัดหนักจัดเต็มก็ไม่จัดให้หน่อยจะบอกลากันทั้งทีแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึก ในฐานะที่ผมเป็นติ่ง DC ไงก็อยากจะเนาะออกความคิดเห็นนิดนึงก็เลยแบบแอบผิดหวังเล็กๆแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็เข้าใจนะครับแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนี่ยังดีนะที่มันได้ฉายเนี่ยไอ้ภาค2เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ฉายก็ได้ไงแต่มันไม่ฉายไม่ได้เพราะว่ามันสร้างมาแล้ว หนังเนี่ยมันสร้างมาแล้วแล้วมันแบบอยู่ในช่วงแก้ไขปรับปรุงเนี่ยนานมากกว่ามันจะได้ฉายนะฮะเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเพราะว่านี่ไงเจมส์กันเขากำลังจะสร้างจักรวาลใหม่อยู่ไงปี 24-25 เราก็จะได้ดูกันแล้วซูเปอร์แมน Legacy เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวรู้กันว่าจักรวาลของเจมส์กันเนี่ยมันจะปังหรือร่วงเดี๋ยวรู้กันครับอีกไม่นานเกินรอนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆกับผมเนี่ยได้รู้พร้อมๆกันแต่ถามว่าภาค2จบสวยไหมผมว่าก็โอเคนะถือว่าดีพอใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าคุ้มค่าตั๋วอยู่เหมือนกันและส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับหนังภาค2เรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้คะแนนหนัง Aquaman ที่8เต็ม10คะแนนครับไม่ได้ไปต่อก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆก็ทิ้งท้ายได้อย่างไม่ขี้เหร่กันแล้วกันถือว่าปิดจักรวาลได้สวยหรูอยู่วิพูดมาถึงตรงนี้เศร้าอ่ะในฐานะที่ผมเป็นติ่ง DC ครับขอพูดนิดนึง Aquaman เจสันโมโมอาก็จะมีแค่นี้แหละคงจะไม่ได้เห็นอีกแล้วเพราะว่าเจสันเนี่ยในจักรวาล DC เนี่ยไม่ชัวร์ว่าเขาจะมารับบทเป็นตัวอะไรนะในภายภาคหน้าแต่แน่ๆ Fast X ครับดันเต้ได้เห็นแน่นอนไอ้ look บ้าๆไอ้ character บ้าๆเนี่ยได้เห็นกันแน่นอนและเนี่ยไอ้ในช่วงสุดท้ายอ่ะเหมือนกับว่าเจสันเขาอยากจะบอกว่าเป็นภาคสุดท้ายของกูแล้วนะกูจะไม่ได้แสดงเป็น Aquaman แล้วนะขอเป็นตัวเองเต็มที่หน่อยและตอนสุดท้ายเลยครับเพื่อนๆตอนจบอ่ะ Aquaman ของเราทำอะไรรู้ไหมผมคือ Aquaman แล้วก็ร้องแบบยาฮู อะไรเงี้ยโอ้ยพี่ก็คงอยากจะปลดปล่อยใช่ไหมพี่นะถูกไหมไหนๆกูก็จะไม่ได้เป็น Aquaman แล้วกูขอปลดปล่อยหน่อยเถอะยาฮูอะไรเงี้ยโอ้โหภาพลักษณ์ราชาแอตแลนติกกูหายหมดเลยอ่ะก็ตามนั้นแหละครับเพื่อนๆถือว่าคุ้มค่าตั๋วอยู่ครับถือว่าใช้ได้ไม่เสียดายตังค์แน่นอนรับประกันครับ